สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับช่องพี่ข้าวหอม ดี ไอ วาย กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรานะคะก็จะมาทำที่วาดรูปนะคะ แบบกระดานอะไรแบบนี้นะคะ เรานะคะก็จะมาทำสอนทุกคนทำที่วาดรูปนะคะ เราไปดูแบบกันกันเลยค่ะ ไป โอเคนะคะ อุปกรณ์ก็มีแบบ เป็นถุงถุงใสนะคะ เป็น ถุงแก้วซองแก้วนะคะ เป็นถุงแบบนี้เลย นี่นะคะ เป็นถุง ซองแก้วหนูก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเคนะคะ อุปกรณ์ก็จะไปก็มี นี่นะคะ เป็นเทปม้วนใหญ่นะคะ หรือว่าทุกคนจะใช้เป็นเทปเล็กก็ได้นะคะ แต่ว่ามันต้อง ใช้แบบ ต้องใช้เยอะหน่อยนะคะ ค่ะ มันต้องติด โอเค โอเค ต่อเทปม้วนใหญ่แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นกาวนะคะ เราใช้เป็นนี่นะคะ เป็น เราใช้กาว เราใช้เป็นกาว กาวลาเท็กซ์นะคะ อันนี้ไม่ติดมือเนาะ เราก็ใช้เป็นอันนี้ เราจะใช้เป็นกาวลาเท็กซ์นะคะ โอเค หรือว่าทุกคนจะใช้เป็นเจลแอลกอฮอล์ก็ได้นะคะ ไม่ โอเคนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยค่ะ โอเคนะคะ ก็แค่ตอนแรก ขั้นตอนแรกนะคะ ให้นะคะ เอาถุงนี้นะคะมา ตัดประมาณที่อยากได้กระดานวาดรูปเลยค่ะ เรานะคะ ก็จะเอาเป็นครึ่งหนึ่ง แล้ว โอเค เราเอาประมาณนี้ละกันนะคะ เราไม่เอาเยอะ เราเอาประมาณนี้ โอเค แล้วส่วนนี้นะคะ เราเอาออกนะคะ ให้ทุกคนนะคะ เอาส่วนแบบว่ามีท้ายอยู่นะคะ แล้วก็ไม่มีหัว ไม่มีหัวนะคะ นี่ ทุกคนห้ามเอาแบบนี้นะ ห้ามเอาตัวนี้นะคะ ห้ามเอาแบบนี้นะคะ ต้องเอาแบบมีท้ายด้วยนะคะ หรือว่าทุกคนจะไม่ตัดก็ได้นะคะ แต่ต้องใช้กาวเยอะหน่อยเนาะ กาวเราก็จะหมดแล้ว โอเค ขั้นตอนต่อมานะคะ ให้เปิดถุงค่ะ โอเค แล้วจากนั้นนะคะ เทใส่กาวลงไปเลยค่ะ หรือว่า ไว้ไว้ไว้ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่เยอะเกินไป จากนั้นนะคะ ก็ให้แผ่น้องไปให้ทั่วกับมือของเรานะคะ แผ่น้องออกไปแบบนี้
No, no, no.
อืม อืมอืม
No,
กระจายออกนะคะ กระจายออกมาเลย กระจายออกมาเลย กระจายออกมาเลยนะคะ กระจายออกมาเลย กระจายออกมานะคะ ชอบ กระจายออกมานะคะ โอเค ถ้ากาวไม่เต็มก็สามารถเติมได้นะคะ อืม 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 อ้ายล้นล้น ใครนะคะไม่ต้องเติมให้เต็มก็ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะล้นแบบนี้ นี่แล้วก็แผ่ให้มันกระจายแล้วนะ นี่จากนั้นนะคะให้เรานะคะ เอาเทปของเราเนี่ยนะคะ ปิดถุงบนค่ะ ปิดนะคะ ไม่ให้กาวของเราเนี่ยหลุดออกมา อืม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  อืม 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 เราใช้แบบแนวนอนนะคะ ตัดออกเลย เอาให้ติดลงไปเลยค่ะ หรือทุกคนจะใช้เป็นเทปม้วนม้วนแบบนี้แบบม้วนใสก็ได้นะคะ แต่เรามีม้วนหนีเนาะ แล้วก็ตัดส่วนเกินออกค่ะ นี่แล้วก็จะได้เป็นที่วาดรูปแล้วค่ะ นี่ นี่มันวาดมันเจ๋งอ่ะ โอเคนะคะ ถ้าใครอ่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวข้าวหอมไปเล่นให้ดูท้ายคลิปนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากให้ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย นี่นะคะ เราสัญญากันแล้วใช่ไหมคะว่าเราจะมาเล่นให้ดูท้ายคลิปค่ะ นี่ ถ้าใครยังดูไม่จบนะคะ โปรดดูให้จบด้วยนะคะ โอเคเนี่ย เราจะมาเล่นให้ดูนะคะ นี่เล่นแบบนี้ค่ะ นี่ให้นี่นะถุงของเราใช่ไหม ก็ให้ทุกคนวาดกับเล็บนะคะ ห้ามวาดกับนิ้วไม่งั้นมันจะไม่ติดนะคะ หรือว่าทุกคนจะเอา ดินสอมาวาดก็ได้นะคะ แล้วก็ เราว่าเราใช้หัวอย่างลบ <laughs> อ่ะคะเวลาลบนะคะ ให้เอานิ้วของเรานะ ห้ามเอาเล็บนะคะ นิ้วของเรานะคะ ลูบๆไปที่ตรงที่เราลบค่ะ ให้เราลูบๆไปนะคะ แล้วก็ มันจะเป็นเหมือนเดิม ใช้นิ้วนะคะ ห้ามใช้เล็บ เชือบนี่ไงก็จะเหมือนเดิมแล้ว เดี๋ยวเรามาวาดรูปกัน มาทายกัน วาด เชือบ